อยากกินทุเรียนทั้งทีจะมีอะไรดีไปกว่าการได้เลือกทุเรียนเองแบบเนื้อที่คุณถูกใจ เริ่มต้นฤดูทุเรียนแบบฉ่ำๆกันที่ชบารีสอร์ทจันทบุรี มาสักการะรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏและขับรถอีกแค่เพียง 20 นาที ก็ได้กินทุเรียนหมอนทองต้นฤดู ที่คุณสามารถเลือกเนื้อได้แบบถูกใจ จะเนื้อไก่ฉีกกรอบนอกนุ่มในเลือกได้ตามชอบ มีพนักงานปอกให้กินกันแบบสดๆ แค่เลือกชั่งจ่าย รอกินได้เลย ส่วนโซนนั่งกินใครจะเลือกในห้องแอร์หรือจะเดินกินในสวนเลือกได้ตามสบายค่ะ
กินทุเรียนที่ชบารีสอร์ทจะกินตรงไหนก็ได้ค่ะ
และเมนูจากทุเรียนที่นี่ก็ไม่แพ้กันจะเป็นส้มตำไทยตำปูปลาร้ากุ้งสด เครื่องดื่มของหวานที่มีทั้งวาฟเฟิลโทสต์และบิงซู เรียกว่ากินกันจนน้ำตาลขึ้นเลยทีเดียว มาที่นี่ไม่ต้องกลัวได้กินทุเรียนอร่อยดีมีคุณภาพรับรองว่าไม่เสียดายตังค์กินเสร็จเดินเล่นบนสกายวอล์กเลือกซื้อของฝากติดไม้ติดมือ หรือจะเข้าพักเลือกได้ตามสบาย เพราะเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนอยากสูดอากาศบริสุทธิ์ มานอนฟินกินดีเกษตรอินทรีย์ที่ชบารีสอร์ทแต่พักเสร็จแล้วอย่าลืมแวะไปกินวากิวมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลด 10%สำหรับลูกค้าของชบารีสอร์ทด้วยนะคะ